ทางอธิษฐานจิตว่า ถ้าหากว่าข้าพเจ้าได้ตรัสรู้นะนะถ้าหากว่าข้าพเจ้าได้ตรัสรู้ขอธาตุนี้ให้ขึ้นเหนือน้ำ นะ ให้ขึ้นเหนือน้ำไรสาเหตุเป็นปริศนาธรรมว่าทำไมถึงขึ้นเหนือน้ำ เพราะมนุษย์ที่หลงในกามาวจรนี้ มันเป็นกิเลสและตัณหาทั้งหมด ดังนั้นพระพุทธองค์ได้อธิษฐานจิตที่ให้ลอยธาตุทองของนางสุชาดาขึ้นเหนือน้ำเพราะตวนกระแส ให้ทุกคนนะนะ หยุดในการกิเลสตัณหาตรงนี้ให้เบาบางลงไม่ถึงกับหมดตรงโยมนะนี่เหมือนโยมได้ผัวเดียวเมียเดียวได้มีเมตตาไม่หลอกมีศีลมีจริยธรรมคุณธรรมในครอบครัวนั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างลดกิเลสได้เลยโยมลดกิเลสเลยนะนะนะถึงที่นี้โยมเนี่ยมาได้มาทำบุญทำไรนายทานนายศีลรักษาศีลรักษาธรรมอันบุญของโยมแล้วนั่นนะ ของนั้นไม่ใช่มันยากในของอุตองแต่ว่าเมื่อเมื่อมาบวชนะเมื่อมาบวชมันรุ่งกันนิดนึงโยมนะไม่นึกความสุขสบายนะไม่นึกความสุขสบายกิเลสและตัณหาเนี่ย จะเบาบางนะไม่ถึงกับหมดก็ว่าลดละเลย ด้านนั้นเลยนะถึงปลดปลงปล่อยวางนั่นคือเราต้องทำให้ได้บางที่บางอย่างเราเมื่อคนแก่บางคนยัดโลกไม่ได้แต่บางคนยัดโลกได้แกก็ว่าเอ้ยเกิดมาแล้วไม่ต้องไปยัดลูกนะไม่ต้องไปพึ่งลูกพึ่งอะไรลูก บางสิ่งบางอย่างได้นะโยม มันเป็นบางคนบางคนก็ไม่ได้ บางคนก็ได้แต่ทางนั้นและทางนี้เราทำจิตทำใจเข้ามาทำจิตทำใจถึงพระถึงศีลถึงธรรมว่าเออมันเราบางทีเจ็บกายไม่มาเป็นวัดอีกอันเหมือนคนแก่นะถ้าไม่เด็กนะมาไม่ได้ไม่เด็กแค่ยุ่งรู้อย่างไรนะพระนี้นะ พอว่าทำกายพอว่าเป็นวัด ตายที่เจ็บตาย นอนไม่หลับเจ็บโอ้ คิดว่าน้อยป้ากูหลวงหมอดีแหละ ไม่ทันได้คาดคำไอ้ป้าไปหลวงหมอแล้วเนี่ยซึ่งเราเนี่ยคือว่าไม่ได้ทำจิตทำใจเวลา เวลาใกล้จะตายลงนะ ร่างเพศนี้ลงนะ จะลงไม่ไม่จะเดินเหี่ยวตามกลางน้นมั่งจะเดินเปื่อกินแล้วไม่กินทีนี่ประเภทนี้ลงเพราะไม่เคยได้ทำ พุทโธให้เขาอยู่ในจิตใจถึงบางคนแต่ว่าโตป้งโตปี้แกจานพบมามากนะทุกคนให้ใจข้าวเป็นเปรตให้ใจออกเป็นปี้แต่ถ้าให้ใจข้าวพุทธให้ใจออกโตหรือว่าให้ใจข้าวเป็นพระก็ได้หรือว่าคุณบิดามารดาคุณบิดาคุณมารดาให้ใจข้าวมีพระข้าวไปนั่นมันเป็นสิ่งที่เป็นมงคลที่สุดของชีวิตแล้วทุกคนมีพุทโธหรือว่ามีคุณบิดามารดาอยู่ในจิตในใจ จะไม่ลงโยมนะจำไว้ให้จำไม่ลงแต่ถ้าว่าอย่างคนเนี่ยเนาะอ่าบ้านกูเคยไม่ต้องเอามั่วกูนะกูตายกูมันกูนั่นกูวังเบิดนี่วังเบิดได้ตัวหน่อยกูอยู่บ้านนี่ตายไม่ไปไหนโยมอยู่บ้าน อยู่บ้านทุกคนแหละถึงคนแก่แต่ว่าไม่ถึงที่นึงทำอยู่บ้านทุกคนเลยดวงดวงจิตดวงใจทั้งหลาย แต่ถึงเวลาโยมมาทำบุญไม่ต้องคิดว่าแค่นี้ไม่มีเบน แค่นี้ไม่มีกราน ดวงจิตคุณบิดามารดาก็คุ้มครองปกปักรักษาเรา เราไปทำบุญแก่ไหนเขาเห็นก็มากับเรานะถึงดังนั้น อีกอะไรอย่างอ่ะออกอย่างก็ลุยหมดหมด หรือว่าเอาเลยเหรอ ได้เลย นะ ออกกันลงมือจุดโถจุดเทียนนะนะนะได้ทำวันนี้มันเป็นวันที่ว่า